สวัสดีจ้า พบกันเช่นเคยจ้า มาดามฮ่องกงนะคะ มารายงานตัวจ้า มาจ้ามากินข้าวกัน Hello everybody. <laughs> Hello 大家好，又見到我啦，田雞仔啦，好耐冇見啦，大家掛住煮餸啊，唔得閒，見大家啦，OK 咧，今日你食飯啦，มากินข้าวจ้าวันนี้มากินข้าวกับแกงคั่วหน่อไม้ แกงคั่วหน่อไม้ทำไปสักพักหนึ่งนะคะ วันนี้จะมากินแกงคั่วหน่อไม้จ้า Red curry fish bamboo. Come on everybody. มาจ้ามากินด้วยกันจ้ะ กินข้าวหิวข้าวตอนนี้บ่ายสองโมงสิบห้านาทีจ้ะ兩點幾啦，而家第一餐食第一餐啦。อืมอร่อย อืมสุดยอด好好味อร่อยมาก ทำเสร็จสักพักนี่เอง好食啊！咖喱紅咖喱มากินด้วยกันจ้า ใส่ปลาเค้าคล้ายๆปลาสวายน่ะมาแกงใส่หน่อไม้ลวก หน่อไม้เส้นแซ่บแซ่บอร่อยผมเมย์อ่ะหงกะเล่หยีสัน好食好味道，唔辣嘅，ไม่เผ็ดนะคะ Not spicy. อร่อย มาจ้ามากินด้วยกันนะคะ ไม่เจอกันนาน มากินทักทายจ้า ปลา ปลาเขาหรือว่า ปลาสวายคล้ายๆปลาสวายน่ะ เนื้อมันอร่อยเหมือนปลาสวาย อร่อยมาก โหเม แซ่บแซ่บ โหใส่อะ อร่อยจ้า มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากน้ำ อืมอร่อยมาก แซ่บหลายแซ่บหลาย แกงคั่วหน่อไม้เส้นปลาข้าว คำใหญ่ๆไปโลด เสียงหัวตายตาม อืมอร่อย แซ่บอีหลี มากินด้วยกันจ้ามาเด้อ มาเด้อผู้ใดอยากน้ำ ปลานี่อร่อยนะออกมันๆปลาออกมันๆ 啲魚好好食啊！啲魚。ปลาอร่อยมาก เหมือนปลาสวายเนื้อมันจะหวานมัน เนื้อมันจะหวานมัน อร่อย แซ่บแซ่บ 好食啊！อร่อยมาก 好好味。
แกงใส่กะทิน้อยๆ จับไร แกงอยู่เนี่ย มากินด้วยกันมาเด้อ แซ่บๆอากาศร้อนจ้ะวันนี้จ้ะ กำหยาดโหไกวหยิดอะกำหยาด เจอข้างเข้าไป เจอก้างปลา โอ้ยแซ่บ มาด้วยจ้า วันนี้กินข้าวอร่อย กินข้าวมาอร่อยเป็นอาทิตย์แล้ว 成個禮拜食嘢唔好味。呢間好食啊！呢間食晒啦，กินหมดแล้ว ข้าวถ้วยหนึ่ง กินหมด 食晒一碗大大碗飯，食晒。แกงไว้หม้อหนึ่ง กินหมดนะคนเดียวนะ แกงไปกินสามสี่วัน สามสี่วันก็กินหมดแล้ว 整一次食三四日。โอเคจ้า บ๊ายบาย。